ว่าหมายถึงอะไร ความงดเว้นอะไรครับ สี่ ที่และวจีทุจริตสี่ที่เกี่ยวกับอาชีพ เนี่ย จำอย่างนี้ นะครับถ้าสัมมาวาจาล่ะครับคืออะไรครับ ความงดเว้นจากวจีทุจริตสี่ที่เกี่ยวกับที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพอ่าสัมมากัมมันตะล่ะครับ ความงดเว้นจากกายทุจริตสาม ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพ แค่นี้เอง เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ <coughs> นะ นะ <coughs> สัมสัมสัมมาวาจาเราก็นึกว่าเนี่ย เว้นจากวจีทุจริตสี่ นะเพราะวาจาใช่ไหมว วาจากับบวจีทุจริตมันคู่กันอยู่แล้วอ่ะ สัมมากัมมันตะเนี่ยแปลว่าความงดเว้นจากกายทุจริตสาม
ศีลหนึ่งสองสาม
นะครับเท่านั้นเองครับ ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพพอสัมมาชีวะปั๊บ สัมมาชีวะมันก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สองอย่างเอามารวมกันเป็นสัมมาชีวะ นะครับเอาสองอย่างมารวมกันเลยคือเว้นทั้งกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่แต่ว่าเกี่ยวกับอาชีพเห็นไหมอาชีวะเกี่ยวกับอาชีพแค่นี้เอง <coughs> นะครับกายทุจริตสามมีอะไรบ้างครับ
ศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
อ่า เอาแบบบาลีอ่ะปาณาติบาต <coughs> สองอทินนาทานสาม กาเมสุมิจฉาจารอ้าววจีทุจริตสี่แล้วครับมีอะไรบ้างครับ อ่าเอาบาลีเลยครับพลุอะไรอ่ะลองไล่ครับพลุสวาจา <coughs> มุสาวาอ่า ปิสุณวาจา สัมผัปปลาปะ <coughs> นั่นแหละครับ นะ คืออย่างนี้นะครับ <coughs> เจตสิกสามตัวนี่นะ เวลาใดนะครับอ่าเราเริ่มสัมมาวาจาก่อนนะ <coughs> สัมมาวาจาเนี่ย นะครับ ความงดเว้นจากวจีทุจริตสี่ นะที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพ หมายถึงความงดเว้นจากการ พูดเท็จนะ นะครับพูดคำหยาบพูดคำส่อเสียดพูดคำเพ้อเจ้อ เวลาใดเราเกิดระลึกขึ้นได้ว่าเราไม่ควรด่าเขา เวลานั้นแหละสัมมาวาจา มันเป็นตัวห้ามใจ เกิดขึ้นและสัมมาวาจาเจตสิกมันเกิดขึ้นห้ามใจไม่ให้เราด่าเขา นะครับ <coughs> เวลาใดเราระลึกว่าเราไม่ควรโกหกเขา ควรกล่าวคำจริงเวลานั้นแหละครับไอ้ไอ้ตัวที่มันคิดอย่างเงี้ยให้รู้ว่าตัวเนี้ยสัมมาวาจามันเป็นตัวคิดเกิดการห้ามขึ้นมา นะครับ หรือเวลาใดเราจะส่อเสียดยุยงให้คนเขาแตกกันเราห้ามใจเอาไว้ ไอ้การห้ามเราจะเหตุผลอะไรก็ตามนะเช่นรับศีลมาจากพระก็ดีนะครับว่าเราเพิ่งรับศีลมาเราไม่ควรทำนะครับเราไม่ควรส่อเสียด อย่างเงี้ยเป็นต้นนี่นะครับ แล้วเราห้ามใจได้ นะหรือเราจะไม่เพ้อเจ้อ นะครับเราห้ามใจได้เวลานั้นให้รู้ว่าสัมมาวาจามันเป็นมันเป็นตัวเบรก เกิดขึ้นทางใจของเราแล้ว เพราะไอ้คิดแบบนี้เราไม่ได้คิดทั้งวันนะมันคิดเป็นบางครั้งครั้งคราวๆใช่ไหม ครั้งครั้งคราวๆคือเวลาใดมันมีเหตุการณ์จะให้เราต้องกระทำอ่ะ <laughs> กระทำการโกหกกระทำการนะครับพูดเท็จพูดส่อเสียดเนี่ย เราคนแต่ละคนไม่ได้มีอย่างนี้ตลอดเวลา แต่เวลาใดเกิดจะทำแล้วห้ามใจได้ให้รู้ว่าสัมมาวาจามันเกิดขึ้นในใจแล้ว <coughs> นะครับเป็นกุศลแล้ว ส่วนสัมมากัมมันตะเนี่ยก็คือความงดเว้นจาก กายทุจริตสาม หมายความว่าเวลาใดเราเกิดขึ้น คิดว่าสัตว์นี้เราไม่ควรฆ่า ไอ้ตัวเนี้ยสัมมากัมมันตะมันกำลังเกิดทำงาน หรือเกิดขึ้นว่าเราไม่ควรลักไม่ควรขโมยของเขา ตอนนี้สัมมากัมมันตะมันกำลังเกิดขึ้น นะครับ หรือ <coughs> คิดว่าเราไม่ควรผิดลูกเมียเขาอ่าเวลาเนี้ยสัมมากัมมันตะมันเกิดขึ้น นะมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เนี่ยสัมมากัมมันตะเกิดขึ้นแล้ว นะครับ แต่จะต้องไม่เกี่ยวกับอาชีพ <coughs> นะไม่เกี่ยวกับอาชีพเช่นอะไรฆ่าสัตว์เช่นยุงมาเกาะที่แขนเราเนี่ยเฮ้ยเราอย่าไปตบมันดีกว่า นะอายุมันอย่างมากก็เจ็ดวันเดี๋ยวมันก็ตายอายุสั้นกว่าเราให้มันอยู่ไป แค่เจ็ดวันเถอะ <laughs> ใช่ไหม เป่าๆมันให้มันพอตกใจนิดๆหน่อยๆก็พอ <laughs> เหมือนมีพายุมานะ เหมือนเหมือนมีโดนทอร์นาโดมาเอ๊ะบาบาปไหมเนี่ยเป่ามันเนี่ย มันตกใจนะ เอ๊ะพายุอะไรมาวูบเดียวโอ้โหใจหายวาบเลยยุงบอก <laughs> มาแบบกระทันหัน นะ แต่เราถ้าเราเจตนารักษาชีวิตมันนะค่อยๆเป่ามันหน่อยก็ได้อย่าให้มันตกใจ <laughs> นะครับ <coughs> เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเกี่ยวกับอาชีพไหม ยุงมากัดที่แขนเราเนี่ยแล้วเราเป่าเบาๆหรือปัดเบาๆเงี้ยค่อยๆให้มันไป เนี่ยสัมมากัมมันตะเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมเป็นการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่เกี่ยวกับอาชีพ นะครับ ส่วนสัมมาอาชีวะเนี่ยต้องเป็นเรื่องของอาชีพแล้วเรางดเว้น อาชีพฆ่าสัตว์อาชีพลักทรัพย์นะอาชีพประพฤติผิดในกามมีด้วยนะ <laughs> บางคนได้รับค่าจ้างมาได้นะครับ <laughs> นะหรือมีอาชีพโกหกอาชีพยุยงนะครับก็คือเขาจะจ้างมาหรืออะไรมาก็ตามเหอะนะครับเพื่อประกอบ เลี้ยงชีวิตเราเนี่ย แล้วเราหยุดการกระทำนั้นเช่นตนเองบางคนมีอาชีพเป็นประจำเช่นประมงเงี้ย เป็นชาวประมง เกิดคิดขึ้นมาแล้วอุ้ยการเป็นชาวประมงนี่ทำให้เราทำบาปมาก นะเป็นอาจินกรรม นะเราไปตายไปแล้วเนี่ยตกไปตกนรกได้นะครับ แล้วก็ใครๆก็ช่วยเราไม่ได้ นะอาชีพไอ้อย่างนี้เนี่ย มาเลี้ยงชีวิตได้แค่เฉพาะอัตภาพปัจจุบันนี้เท่านั้น นะ แต่หลังจากตายแล้วเนี่ยทุกข์ใหญ่ในนรกเนี่ยกำลังเปิดรอเราอยู่ นะเราไม่ควรแลกความสุขเล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่ปีนะครับ แล้วไปเจอหายนะใหญ่ในชาติหน้า แล้วงดเลยไม่เอาเลยเลิกอาชีพนะเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันทำงานเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจนะสัมมาอาชีวะ เนี่ยมันตัดสินใจให้ไม่ประกอบอาชีพเป็นชาวประมง อันนี้คือความต่างกัน นะครับความต่างกันของสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ นี่สภาวะแบบนี้เกิดขึ้น สามตัวนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นศีล ถ้าเราจะหาว่าเอ๊ะในเจตสิกทั้งหลายเนี่ยไอ้เจตสิกตัวไหนเป็นศีลนี่แหละครับตัวนี้แหละครับคือตัวศีล เพราะเป็นตัวงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ นะครับเนี่ยเป็นตัวศีล ศีลเนี่ยเป็นนามธรรมเป็นความรู้สึก ก็ได้แก่สามตัวนี้ เกิดขึ้น
ใช่ครับ อย่างบางคนก็บอกว่าเขาขายลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นไม่มันเป็นสัมมาอาชีวะ
อ่า เป็นไหม ไม่เป็นนะ มันสัมมาอาชีวะในทางโลกนะ
มันผิดตรงไหน
นะครับ อ่าเรา อันเนี้ยนะ เป็นที่รู้กันนะครับว่าไอ้อันเนี้ยมันลักษณะของการพนันนะจัดเป็นอบายมุข อบายมุขเนี่ยคือปากทางแห่งความเสื่อม นะครับมันไม่ผิดศีลนะถามว่าผิดศีลห้ามันไม่ผิดศีลห้าแต่ว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามันไม่ได้มีแค่ศีลมันมีทั้งศีลและธรรม นะครับเนี่ยศีลและธรรมศีลเป็นเรื่องควบคุมกายวาจาเป็นหลัก นะครับแต่ไอ้เรื่องหลักธรรมเนี่ยเป็นการควบคุมไปถึงด้านจิตใจใช่ไหม นะครับฉะนั้น การพนันทุกชนิดเนี่ยที่กฎหมายเขาสมมุติกันให้ถูกต้องเนี่ยแต่โดยสภาพความเป็นจริงมันเป็นเรื่องของการ ที่ ทำให้คนเนี่ยเกิดอะไรครับเกิดความลุ่มหลงอะนะ มัวเมาแสวงหาลาภ โดยที่เป็นความเสี่ยง แล้วส่วนใหญ่ก็ จนก็เยอะ นะครับ จนก็เยอะ แล้วขายไปทีก็เกินราคาบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นบาป ก็เป็นบาปนะ แม้แต่อาชีพหลายๆอย่างในทางโลกเนี่ยนะครับถูกทางโลกแต่ผิดทางธรรมก็เยอะไปเช่นเป็นนักแสดงนี่นะ เป็นนักร้องนะครับ
ปล่อยเงินกู้
เนี่ยพวกแสดงมหรสพดาราอะไรเงี้ย
ปล่อยเงินกู้
ปล่อยเงินกู้เนี่ยบางทีเป็นบาปก็ได้บุญก็ได้ก็ต้องดูเจตนา นะครับบางคนคือเขาไม่ใช่ว่าจะไปให้อย่างเดียวก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวใครๆมันก็มาขอหมดนะนะ ปล่อยกู้แล้วก็คิดดอกเบี้ยเนี่ยต้องคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมอ่ะตัวเองรู้อ่ะ นะครับว่ามีเจตนาอยากจะ ช่วยเหลือเขาเนี่ยนะ ไอ้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยตัวเองจะต้องรู้เลยว่ามันอย่างไรเรียกว่าเหมาะสมนะถ้าทำธุรกิจตรงเนี้ย นะครับ ถ้าเราคิดเจตนาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นบาปนะครับ กลับได้บุญด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเอาอย่างนี้บอกว่าต้องมีเจตนาที่ดีอ่ะ นะครับมีเจตนาที่ดีที่คิดจะช่วยเหลือเขาส่วนไอ้รายได้เข้ามาเนี่ยต้องถือว่าเป็นผลพลอยได้ นะครับเป็นผลพลอยได้แม้หมอก็เหมือนกันเนี่ยโดยอาชีพเนี่ยก็ช่วยเหลือคนน่ะ นะครับแต่ถ้าเจตนาไม่ดีมันก็เป็นบาปใช่ไหมครับ
ก็มีเยอะเลย
แล้วหมอเมืองไทยก็ ไอ้ที่เจตนาไม่ดีก็เยอะนะ เพราะหมอคนอย่างเรานี่แหละเรียนจบไป <laughs> นะครับคือทุกคนนะผมว่านะถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ อริยชนนะนะไม่ใช่พระอริยะเนี่ยเป็นปุถุชนเนี่ยนะครับไอ้ความเห็นแก่ตัวมันมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับเพราะว่ารักตนเสมอด้วยผู้อื่นมันไม่มีหรอกเนี่ยพระเจ้าสอนเอาไว้นะ ตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง นะครับตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง ไอ้คำว่าตนในที่ทั้งร่างกายจิตใจนะบางคนก็รักความคิดยึดถือความคิดของเราถูกนะคนอื่นผิดเนี่ยนะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่า อันนี้พอพอมองเห็นหน้าตา <coughs> เจตสิกเหล่านี้นะตอนนี้เอาเรียนแค่เรื่องความหมายนะครับรายละเอียดมันไม่จบแค่นี้นะยังมีเยอะนะเนี่ย เขาจะแจกมีตั้งหลายอย่างนะสัมปตะวิทติ สมาทานวิทติแยกประเภทเกี่ยวกับการใช้งานไปได้หลายอย่าง แต่ตอนนี้ต้องการอธิบายให้รู้จักหน้าตามันก่อนว่ามันคืออะไรเท่านั้นแหละครับ นะให้รู้จักหน้าตาของมัน ส่วนแตกประเด็นต่างๆเนี่ยเราก็ค่อยเรียนสะสมไปเรื่อยๆนะครับนี่แค่ปริเฉทสองใช่ไหม ไอ้วิรติเนี่ยใช้ถึงปริเฉทเก้าเลยนะเนี่ยจิตจิตเจสิกพวกนี้ใช้เป็นเก้าปริเฉทเอาไปแตก ประเภทต่างๆเยอะแยะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเรียนให้รู้จักตัวมันก่อนจับตัวให้ได้ก่อนว่าตัวธรรมะอันนี้มันคืออะไร นะครับรายละเอียดเราค่อยๆสะสมไปนะครับ เจสิกต่อมาอัปปมัญญา อัปปมัญญาแปลว่าไม่มีประมาณ นะไม่มีประมาณ เจตสิกที่ไม่มีประมาณ นะไม่มีประมาณ คืออะไรครับคือกรุณาและมุทิตานะกรุณาเจตสิกมุทิตาเจตสิก ไม่มีประมาณคือหมายว่าแผ่ไปไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งหลาย นะ คำว่าไม่มีประมาณคือไม่มีประมาณในสัตว์ สัตว์เขาเรียกสัพเพสัตตานะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง คำว่าสัพเพสัตตาหมายถึงอะไรครับหมายถึงสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีส่วนเหลือไหมครับไม่มีส่วนเหลือจะเป็นมดดำมดแดงเอาหมด นะครับเนี่ยเรียกว่าสัพเพสัตตาไม่มีประมาณ ก็คือกรุณา กรุณานี่คนไทยแปลว่าอะไรครับ อ่าสงสารเนี่ยความสงสารนะครับเขาก็แปลเอาโวหารนะนะ แต่ในหนังสือที่ผมให้ไปนะ่ะแปลได้ทั้งสามอย่าง นะครับ แปลโดยศัพท์นะศัพท์ภาษาบาลีนะ นะครับแปลว่ากรุณาแปลว่าสภาพซื้อทุกข์ของสัตว์อื่น ซื้อทุกข์ นะกรุณานี่นะแปลว่าซื้อทุกข์ แปลว่าสภาพที่ซื้อความทุกข์ของสัตว์อื่น คำว่าซื้อเนี่ยมันเหมือนกับเราในทางโลกพอเราซื้อสิ่งของนั้นแล้วเนี่ยไอ้สิ่งของนั้นมันก็จะหายไปจากคนนั้นใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดกรุณากับคนใดเนี่ยคนนั้นก็จะ เอาซื้อทุกข์ของคนนั้นออกมา พอทุกข์เหล่านั้นถูกซื้อมาแล้วเนี่ยคนนั้นเขาก็หมดทุกข์ นะครับหมดทุกข์ เนี่ยสภาพที่ซื้อทุกข์ของผู้อื่น
ซื้อด้วยอะไรครับ
นะ ซื้อด้วยอะไร ก็อยู่ที่ว่าเขาทุกข์ด้วยอะไรอยู่ที่เขาเราจะช่วยเขายังไงอ้าวเช่นเขาทุกข์เพราะว่าไม่มีข้าวกินเราเกิดกรุณาใช่ไหมอ่าเราก็ไปหาข้าวให้เขากิน ถ้าซื้อก็ซื้ออย่างเงี้ย
ต้องมีของแลกตลอดต้องมีอะไรให้ไปทุกอย่าง
คือมันมันแล้วแต่นะว่าเขาทุกข์เรื่องอะไร นะครับ คำว่าซื้อเนี่ยเป็นสำนวน เป็นเป็นสำนวนคำพูด นะครับ ก็คือกำจัดคำว่าซื้อหมายถึงกำจัดนะนะกำจัดทุกข์ของเขา นะครับ ทำการกำจัดทุกข์ของสัตว์อื่น ไทยก็แปลว่าความสงสารแต่ที่พอความสงสารเนี่ย มันต้องแยกเลยนะครับกรุณาเนี่ยนะ ก็มันมีนะกรุณาแท้กรุณาเทียม บางอย่างเป็นกรุณาเทียมนะครับ เช่นพอฟังเรื่องราวของมีความทุกข์แล้วเนี่ยโอ้โหสงสารเลยตัวเองร้องห่มร้องไห้อยู่นั่นแหละ นะครับร้องไห้บอกสงสารเขาสงสารเขาเขาไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยนะไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกกรุณาเทียม ไม่ไม่ใช่กรุณาแท้เพราะอะไรมันเป็นโทสะมันเป็นโทมนัสนี่เป็นอกุศล กรุณาแท้เนี่ยต้องเป็นกุศลอย่างเดียว นี่ครับเป็นกุศลอย่างเดียวนะกรุณาแท้ประกอบอยู่ในโสภณจิตเท่านั้นจิตที่ดีงามเท่านั้น เพราะเวลาเราร้องไห้ร้องห่มร้องไห้สงสารคนอื่นเขาเนี่ยเวลานั้นเรากำลังเกิดโทสะมูลจิต เกิดโทมนัส นะครับไม่ใช่เป็นกรุณาแท้นะครับ กรุณาแท้เนี่ย นะ อย่างเรา นะครับตั้งความกรุณาบอกก็คือจะต้องเกิดขึ้นในสัตว์ที่ประสบทุกข์ นะครับความกรุณานี้จะเกิดขึ้นในสัตว์ที่ประสบความทุกข์ จะต้อง อาศัยปัญญาเป็นเหตุ นะ ถ้ากรุณาที่อาศัยปัญญาเป็นเหตุอันนั้นจะเป็นกรุณาแท้ หมายถึงพิจารณาเสียก่อนว่าสัตว์ผู้นี้เนี่ยนะครับเขาถึงความยากลำบากใช่ไหม เพราะเหตุแห่งกรรมของเขาที่เขาทำไว้ก็ดีนะครับ เขาเป็นคนที่เราควรเข้าไปช่วยเหลือนะให้เขาพ้นจากความทุกข์ ด้วยไม่เอาตัวเองเข้าไปผูกพันกับเขานะครับ เล็ง เฉพาะทุกข์แล้วมุ่งกำจัดให้เขา โดยที่ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปผูกพัน อะไรกับเขาด้วย ไอ้อย่างเงี้ยมันจะเป็นกรุณาแท้ได้ แต่ถ้าเขาไปผูกพันนะครับด้วยความรักนะหมายถึงว่ามีความรักเป็นทุนเดิมอ่ะ พอคนที่เรารักเนี่ยนะครับเขาตกทุกข์ได้ยากเวลานั้นตัวเองก็จะอดกลั้นน้ำตาไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เอ่อมันไม่ใช่กรุณาแล้วมันเป็นเรื่องของ มีตัณหาความรักเป็นเหตุ ให้เกิดโทมนัสเพราะทนไม่ได้ต่อสิ่งที่รักใช่ไหมครับที่เกิดความทุกข์ยากลำบาก เพราะฉะนั้นไอ้กรุณาแท้ๆเนี่ยเกิดไม่ง่ายนะ ไม่ไม่ใช่เกิดง่ายนะเราจะสังเกตว่าจะเกิดได้ง่ายก็คือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอะ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในฐานะบุตรภรรยา นะครับลูกหรือคนใกล้ชิดนะเป็นคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยอะ พอเราเห็นเขาลำบากปั๊บเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่าคนนี้ควรช่วย นะโดยที่หนึ่งเราไม่รู้ภูมิหลังเขาว่าเขาเป็นคนเลวคนดียังไงนะพอรู้เป็นคนเลวคนดียังไงบางทีเรา อดว่าสมน้ำหน้าไว้ได้ดีแล้ว ไอ้ลำบากอย่างเงี้ยเบาไปด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นกรุณานี่ไม่ใช่เกิดง่ายนะเกิดยากนะครับต้องสังเกตจิตให้ดีนะ เนี่ยถ้าเราจะเกิดอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราต้องไม่เป็นคนที่ไม่รู้ภูมิหลังอะไรเขาเลยหรือเขาไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วเราฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยนะครับเขาว่าเขาเป็นคนน่าช่วยเนี่ยเวลานั้นเราจะเกิดจิตปรารถนาจะช่วยเขาขึ้นมาได้อย่างอย่างแบบประเภทบริสุทธิ์ที่เป็นกรุณาแท้ๆได้
แล้วทุกข์นี้มีแบ่งประเภทของมันด้วยไหม
ถูกหลอก
อะไรนะครับ
ทุกข์แบบว่า
รู้อะไรทุก
อยาก อยากทำชั่วแล้วเป็นทุกข์แล้วเราต้องช่วยเขา
อยากเขาอยากจะทำชั่ว
อ่าแต่ว่าแล้วเขาเหมือนเหมือนกับว่า อยาก อยากยังไง อยากจะไปฉุดผู้หญิงคนนี้ขอช่วยหน่อยไปช่วยกันฉุดหน่อย
อ่า อ่าแล้วไงคำถามคือ
เป็นกรุณาไหม
อ๋อ อ่า อ่า
เพราะมันเป็นทุกข์ของเขา
อ่า อ่า เป็นไหม อันนี้ถ้าเราคิดโดยสามัญนะยังไงมันก็ไม่เป็น นะครับ คือไอ้เนี่ย เราไม่ได้เรียกว่าเรากรุณาเขานะ นะครับเพราะว่าทุกอย่างเงี้ยมันเป็นความทุกข์ที่ไม่สมควรทุกข์ เป็นทุกข์จากความชั่ว <laughs> เป็นความทุกข์จากจากความชั่วทางใจเขาอะที่เป็นโทมนัส นะครับแต่ถ้าเรากรุณาเขาจริง เราต้องทำไมครับ ทำให้เขาหายทุกข์ด้วยเขากลับความคิด ถ้าเขากลับความคิดได้นะครับนั่นแหละเราเรียกกรุณานะ เขาเรียกอย่างที่บอกว่าต้องมีปัญญา กรุณาแท้ต้องมีปัญญาเขาประกอบว่าอ๋อ เขามีความทุกข์อย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขากำลังจะไปทำบาป และเขาจะทุกข์หนักกว่านี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ทุกข์ใจไอ้แค่นี้มันเกิดจากความทุกข์ของกิเลส นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาหนทางทำไงให้เขาทุกข์ที่เป็นกิเลสเนี่ยหายไป อันนี้ต้องแล้วแต่วิธีการของของเรานะ กรุณาแท้คือต้องหวังสุขของเขาจริงๆอ่ะคือไม่ใช่กรุณาแบบโมหะ <laughs> หมายถึงว่าเราเนี่ยมีโมหะ ไม่รู้ว่าอะไรควร ควรอะไรควรควรช่วยไม่ควรช่วยอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับมันก็กลายเป็นโมหะไป เพราะฉะนั้นกรุณาแท้มันต้องมีปัญญาน่ะปัญญาเล็งเห็นว่าทุกข์เขาเกิดจากอะไร แล้วถ้าเราเขาช่วยแล้วผลที่ได้ทั้งชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะต้องประสบกับความสุขได้อย่างแท้จริงไอ้อย่างเงี้ยเราจะเป็นกรุณาแท้ นะครับ
บางคนแบบบางทีกรุณาเนี่ยอย่างเช่นก็บอกว่ามีภัย การขาดแคลนทรัพย์สินหรือ
ครับ
สิ่งของเนี่ย คนก็มีความกรุณาไปช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าผู้ที่รับเอาไปทำเนี่ยไม่ได้เอาไปทำตาม
ก็เป็นบาปของคนที่เขา
แต่ก็จะมีคนบางคนนั้นเป็นกรุณา
เอาไปทำอะไรที่ไม่ดี เราก็เป็น <coughs> นะครับ <coughs> เราน่ะเป็นกรุณาแน่ นะครับแต่คนอื่นเขาไปทำอะไรต่อก็เป็นเรื่องของเขา นะครับก็บุญกับบาปก็แยกส่วนกันไป
อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าทำไมเป็นอกุศล
หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าที่เราแบบอาจารย์บอกว่าถ้าเขาไม่ ไปช่วยเขาเออไปร้องไห้เสียใจกับไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเราเลยไปตก ไปตก โมโมหะมูลจิตอะค่ะ
อ่า
ทำไมถึงกลายเป็นอย่างนั้น
ก็ ก็เป็นอกุศลว่าเป็นโทมนัส
เพราะเราไปเสียใจ
ใช่เสียใจเนี่ยเสียใจกรณีไหนก็ตามทุกกรณี นะครับเราร้องไห้กรณีไหนก็ตามร้องไห้กับร้องไห้กับพระพุทธเจ้าสมมตินะ พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานแล้วร้องไห้ในพระโสดอย่างพระอานนท์นั้นก็เป็นอกุศล
แล้วถ้าเราร้องไห้กับคนในครอบครัวเรา
เป็นอกุศลหมด ไม่ควรร้องไห้
ไม่ควรร้องไห้แล้วถ้าเราทำเฉยนี่แสดงว่าเราไม่ได้เสียใจกับการตายของคนในครอบครัวเรา
อ่า เฉยมันต้องมีสองอย่าง เฉยเพราะว่าอะไรครับหยาบกระด้าง ก็อย่างเฉยเพราะเข้าใจโลก มันคนละอย่างนะ พระอรหันต์ไม่เคยเสียน้ำตาให้กับใครนะ ต้องอย่างนี้
ถ้าเราไม่เสียน้ำตาให้ใครอาจจะเป็นพระอรหันต์
เออ เออ คือเราเราเราไม่ได้เป็นอรหันต์หรอกนะครับแต่ว่าแม้เราเป็นปุถุชนแต่ถ้าเราเข้าใจความจริงของโลกเนี่ยบางคนเนี่ย เขาเข้าใจความเป็นไปนะครับตามความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ไม่ต้องร้องไห้ไอ้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนนะครับ ที่นางอะไรอะ ร้องไห้นะครับเป็นวรรคเป็นเวรหลานของวิสาขาใช่ไหม เออ นะครับแล้วไปดูที่ว่าบ้านไปดูที่ว่าบ้านไหนบางที่ไม่มีคนตาย ให้ไปสำรวจบอกโอ้ตายหมดทุกบ้าน ไม่มีใครไม่ตาย เนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้แม้แม้แต่ไอ้คนร้องไห้มันก็ต้องตายร้องไห้กับตัวเองดีกว่ามั้ง ว่าเดี๋ยวเราจะตายแล้วเนี่ย เนี่ยต่างคนต่างร้องไห้ให้ตัวเองดีกว่าโอ้เราเนี่ยมันใกล้ตายแล้วนะทำยังไงจะพ้นจากความตาย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ ไม่ไม่ไม่ควรเศร้าโศกนะ อันนี้พระเจ้าสอนไว้เองเลยนะไม่ควรเศร้าโศกถึงผู้ที่ล่วงไปแล้ว นะครับเนี่ยไม่ควรเศร้าโศกของผู้ที่ล่วงไปแล้ว เพราะว่า ความเศร้าโศกนั้นไม่สามารถทำให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเขาฟื้นขึ้นมาได้ แต่เราทำไมครับควรสังเวช พระเจ้าจะสอนให้สังเวชนะควรเกิดสังเวคธรรม ว่า นะครับใครๆก็ตาย นะครับแม้เราเนี่ยก็จะเป็นอย่างคนนี้นั่นแหละไม่พ้นจากคนคนนี้ไปได้ไม่พ้นจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะที่เขาตายกันมาได้ นะครับ เพราะสิ่งสำคัญก็คือว่าการเข้าถึงความจริงของมันนั่นแหละดีที่สุดครับ นะ การไปร้องไห้ฟูมฟายไม่ยอมรับความจริงเนี่ยเป็นโมหะนะ เวลาเรากำลังเสียใจ ไม่อยากให้คนที่เรารักตายเนี่ยเรากำลังเกิดทั้งโมหะเกิดทั้งโทมนัส ปิดบังใช่ไหมครับ ปิดบังคืออะไรเวลานั้นน่ะไม่ยอมเข้าใจกับสภาพความเป็นจริงของสัตว์โลกอ่ะ นะครับว่ามีความตายเป็นที่สุด นะครับชีวิตมีความตายเป็นที่สุด นะชีวิตเนี่ยมีความตายเป็นที่สุดความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีความแก่เป็นที่สุดคือจุดจบของความหนุ่มสาวคืออยู่ที่แก่ ความไม่มีโรคมีความมีโรคภัยเป็นที่สุด อันนี้คือธรรมดายอมรับซะ <laughs> นะครับผู้เจ้าอุปมาเนี่ยชีวิตเหมือนอะไร เหมือนกับ <coughs> ห่วงน้ำนะครับที่ไหลลงมาจาก น้ำน้ำตกห่วงน้ำใหญ่ที่ไหลมาจากซอกเขา มันมีแต่จะไหลลุดหน้าไปอย่างเดียวไม่ย้อนกลับเลยแม้แต่วินาทีเดียวฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ลุดหน้าไปหาความตายอย่างเดียวฉันนั้น พระอาทิตย์เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับทางทิศตะวันออกนี่นะก็บ่ายหน้าไปสู่การตกอย่างเดียว ไม่หยุดอยู่เพียงชั่วครู่หนึ่งฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เห็นไหมครับ เนี่ยเราลุดหน้าไปหาความตายอย่างเดียวเนี่ยทุกวันนี้นั่งทำอะไรอยู่เนี่ย นั่งรอความตายนะ
นั่งไป นั่งไปงานศพคนอื่น
เออ เออ
ร้องไห้แบบแบบกุศลมีไหมครับ
แป๊บเดียว ในวันนี้จะไปงานศพคนอื่น
ฮะ
ร้องไห้แบบกุศลมีไหมครับ
คือถ้าไอ้คำว่าร้องไห้เนี่ยนะ นะครับเราใช้คำในในความหมายของคนไทยทั่วไปเนี่ยนะหมายถึงว่าด้วยอกุศล นะร้องไห้ไปถึงเสียใจต้องพูดอย่างนี้ด้วยร้องไห้ไปถึงร้องไห้เพราะความเสียใจ โภคะสมบัติลูกหลานภรรยาอะไรเนี่ยนะเกิดความเสียหายแล้วร้องไห้เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเป็นอกุศลแต่ถ้าปีติอย่างนะปีตินี่เป็นกุศลได้นะมีน้ำตาไหลแต่เราไม่เรียกว่าร้องไห้เราเรียกว่าปีติ <laughs> ก็แยกกันนิดนึง